Cobaltdrgoon สี่ห้าห้า Bit Eleven สวัสดีครับทุกคนผมก็ได้ยินเสียงล่ำลือมาเยอะนะครับ เจ้า Cobaltdrgoon นะครับ ใส่ Ratchet สี่ห้าห้า นะครับ แล้วก็ Bit Eleven นี่ ก็เขาบอกว่าตัวนี้ดีกว่าชิ้นส่วนที่เป็น ห้าหกศูนย์ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองดูนะฮะ คู่แรก Cobaltdrgoon สี่ห้าห้า Bit E เจอ Golem Rock สามเจ็ดศูนย์ Bit W ชุด นิ่งมากเลยฮะสำหรับ Cobaltdrgoon ผมรู้สึกว่ามันหมุนเร็วมากเลยนะ เป็นการหมุนซ้ายที่เร็วมาก อ๋อ เรียบร้อยครับ Golem Rock เสียแต้ม เรียบร้อยครับ Golem Rock เสีย Spin Finish ไป คู่ที่สอง Silver Wolf ศูนย์เจ็ดศูนย์ Bit Feeble Go shoot โอ้ ยังไม่ออกนะฮะ ดากูนยังหมุนแรงอยู่ครับ ส่วนหมาป่าเริ่มจะเสียแรง stamina ใกล้หมดหรือเปล่า อืม เหมือนจะดูดหมุนอยู่นะฮะสี่ห้าห้า อืม ชนะ Spin Finish ไปอีกนะฮะสำหรับดากูน